ธนาคารโลกประจำประเทศไทยเคาะตัวเลขประเมินสถานการณ์ประจำเดือนกรกฎาคมออกมาเรียบร้อยลด เป้าเศรษฐกิจไทยสองปีโตไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ และถ้าเป็นจริงปีนี้ตามคาดโตแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่เพียงแค่โตหายจากปีที่แล้วถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ยังจะเป็นเศรษฐกิจไทยที่โตต่ำสุดในรอบสี่ปีอีกต่างหากนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดยบางจากรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว ธนาคารโลกประจำประเทศไทยเคาะตัวเลขประเมินสถานการณ์ประจำเดือนกรกฎาคมออกมาเรียบร้อยลด เป้าเศรษฐกิจไทยสองปีโตไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ และถ้าเป็นจริงปีนี้ตามคาดโตแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่เพียงแค่โตหายจากปีที่แล้วถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ยังจะเป็นเศรษฐกิจไทยที่โตต่ำสุดในรอบสี่ปีอีกต่างหากนะครับ ธนาคารโลกประจำประเทศไทยนะครับได้เปิดเผยรายงานภาวะเศรษฐกิจไทยประจำเดือนกรกฎาคมที่เรียกว่า Thailand Economic Monitor นะครับประจำเดือนกรกฎาคมเพราะว่าเขาเปิดประจำทุกเดือนแหละนะครับและสิ่งที่พูดถึงในเดือนกรกฎาคมน่าสนใจเพราะว่ามันมาถึงกลางปีแล้ว ธนาคารโลกคาดการณ์ว่าปีนี้เศรษฐกิจไทยจะโตแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และคาดการณ์ปีหน้าด้วยว่าจะโตแค่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บทสรุปตรงนี้ชัดเจนเลยครับว่าตัวเลขคาดการณ์ของธนาคารโลกตอกย้ำว่าเศรษฐกิจไทยยังไงก็ไม่โตเกิน สองเปอร์เซ็นต์ สองปีติดต่อกัน ส่วนตัวที่เกิดสัญญาณที่สองก็แสดงว่าถ้าเป็นไปอย่างนี้จริงก็แสดงว่า เศรษฐกิจของไทยจะมีการชะลอตัวลดลงเนี่ยถึงสามปีติดต่อกัน ปีที่แล้ว สองจุดห้า แล้วถ้าคาดการณ์ว่าปีนี้เหลือ หนึ่งจุดแปด ก็ลงละและถ้าคาดการณ์ต่อไปว่าปีหน้า หนึ่งจุดเจ็ด ก็ลงอีกละนะครับและตัวเลขที่มันน่ากลัวอีกต่อไปก็คือว่าถ้าตัวเลขคาดการณ์ของธนาคารโลกมองว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้โตแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าอะไรครับเศรษฐกิจไทย ซบเซาตกต่ำ หดหายถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับในปีที่แล้วซึ่งโต สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่พอ นั่นหมายความว่าเศรษฐกิจไทยที่โต หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้จะเป็นการขยายตัวเศรษฐกิจที่น้อยที่สุดในรอบ สี่ ปีผ่านมาหรือตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งในตอนนั้นเราโต สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครบเรียบร้อยฮะถึงถามท่านผู้ชมไงว่าท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อฮะ ว่าธนาคารโลกคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้โต หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็จะกลายเป็นเศรษฐกิจไทยที่โตน้อยที่สุดในรอบ สี่ ปีผ่านมาเชื่อหรือไม่เชื่อถ้าเชื่อพิมพ์เชื่อนะฮะถ้าไม่เชื่อพิมพ์ไม่เชื่อแล้วส่งมานะครับก็ต้องมีเหตุผลใช่ไหมว่าทำไมธนาคารโลกเขามองอย่างนี้นะครับโอ้แต่ละเหตุแต่ละผลเนี่ยตอนนี้มองหาบวกเจอน้อยมากๆเลยมีแต่ลบเยอะเลยนะฮะเขาบอกอย่างแรกคือนโยบายการค้าระหว่างประเทศก็ตอนนี้ไม่แน่นอนสูงมากนะครับการบริโภคในประเทศตอนนี้ใส่เกียร์ถอยชะลอลงนะครับต่อมาครับการฟื้นตัวภาคการท่องเที่ยวยืนยันเลยครับว่าไม่ฟื้นตัวและการฟื้นตัวช้ากว่าจากเดิมอีกและเป็นการฟื้นตัวที่ช้ากว่าประเทศในเพื่อนบ้านที่อยู่ในแถบภูมิภาคเดียวกันอีกต่างหากนะครับแล้วก็ทำให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุนตอนนี้เนี่ยนะครับก็มีความไม่แน่นอนสูงด้วยนะฮะคือแบงก์โลกธนาคารโลกเขาบอกงี้ครับว่าก็จริงที่ไตรมาสที่หนึ่งเศรษฐกิจไทยนั้นโตได้ถึง สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่นั่นมันเป็นผลมาจากอะไรฮะ เป็นผลมาจากความไม่แน่นอนของนโยบายภาษีของทรัมป์ก็เลยมีการดึง นะครับ การส่งออก จากอนาคตมาใส่เอาไว้เต็มตั้งแต่ไตรมาสที่หนึ่งคือรีบนำเข้าเพื่อที่หวังว่าจะไม่โดนภาษีของทรัมป์ก็เลยทำให้เศรษฐกิจไตรมาสที่หนึ่งมันโตซึ่งเป็นการโตที่ผิดฤดูกาลหมายถึงว่าผิดพื้นฐานความต้องการตามฤดูกาลในการสั่งสินค้านึกออกไหมครับทีนี้โอเคตรงนี้ในเมื่อว่ามันโตได้ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และไอ้ที่เหลือที่มันไม่โตเลยเนี่ยนะครับแล้วมันจะเป็นตัวลากในช่วงครึ่งหลังของปีนี้มีเยอะมากเลยนะครับเริ่มจากอะไรฮะ ภาคการท่องเที่ยวก็ลดต่ำนะครับการกระตุ้นเศรษฐกิจเชิงนโยบายในการแจกเงินสดให้กับครัวเรือนไทยผ่านโครงการเงินดิจิทัลรัฐบาลนั้นปรากฏว่าก็กระตุ้นได้ไม่ถึงระดับหนึ่งนะครับในขณะเดียวกันการบริโภคเอกชนชะลอตัวด้วย สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นผลมาจากผู้บริโภคเชื่อมั่นคนไทยตอนนี้ลดต่ำลง หนี้ครัวเรือนของไทยนะอันนี้ธนาคารโลกบอกนะว่าหนี้ครัวเรือนของไทยที่ลดลงมาจาก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วตอนนี้เหลือ แปดสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี เอาละถ้ามองในแง่ตัวเลขมันลด แต่พอไปเทียบกับเพื่อนบ้านในอาเซียนธนาคารโลกบอกว่าหนี้ครัวเรือนประเทศไทยสูงสุดในอาเซียนตอนนี้ครับแม้จะอยู่ แปดสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ และปัจจัยลบต่อไปก็คือพอหนี้ครัวเรือนยังสูงอยู่และสูงสุดในอาเซียนกลายเป็นว่าเป็นกับดักในการบริโภคของคนไทยและเป็นกับดักต่อการขยายตัวเศรษฐกิจไทยให้ไม่สามารถกลับไปโตได้ตามศักยภาพซึ่งเขามองว่าประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับธนาคารโลกยังบอกนะฮะสัดส่วนประเภทหนี้ในประเทศไทยโดยเฉพาะหนี้นอกระบบประเทศไทยยังสูงยังคงเป็นปัจจัยเสี่ยงสูงอย่างน่ากังวลต่อไปนะครับโอ้โหอันนี้ตัวเลขนี้ยิ่งยืนยันเลยว่าพอเขาไม่เชื่อมั่นเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยเขาลดลงทุนธนาคารโลกบอกว่าการลงทุนภาคเอกชนนั้นทรุดตัวลงนะลบ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่พอ ยังกลายเป็นการลงทุนภาคเอกชนที่ชะลอตัวติดต่อกันสี่ไตรมาสครับ หนึ่งปีเลยครับที่เอกชนใส่เกียร์ไม่ควักตังลงทุนเลยนะฮะอันนี้ยิ่งยิ่งน่าห่วงเข้าไปใหญ่พอมาถึงภาคการท่องเที่ยวธนาคารโลกบอกว่าตอนนี้การขยายตัวนะครับโอ้โทษฮะการฟื้นตัวของท่องเที่ยวประเทศไทยตอนนี้หดตัวติดลบถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะซึ่งเป็นจำนวนนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะยิ่งชาวจีนไม่กลับมาเลยนะครับธนาคารโลกเลยบอกว่าการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวของไทยจะล่าช้าจากเป้าหมายเดิมไปอีก และที่สำคัญคือล่าช้าขอโทษนะล่าช้ากว่าการฟื้นตัวท่องเที่ยวของประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคเดียวกันอีกต่างหากนะครับโอ้โหแล้วแม้แต่นักเศรษฐศาสตร์อาวุโสของธนาคารโลกนะครับดรเกียรติพงษ์อริยปรัชญาเนี่ยนะฮะเกบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เศรษฐกิจไทยมีปัญหาเชิงโครงสร้างเยอะแยะไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านเทคโนโลยีกลายเป็นสังคมสูงวัยละเด็กเกิดใหม่ก็ไม่มีวัยรุ่นเองก็หายนะฮะมีแต่วัยสูงวัยเนี่ยเพิ่มนะครับแล้วก็มาตรการการคลังตอนนี้ก็เรียกว่าเพดานการกู้ก็ถือว่าน้อยลงแล้วจะจะชน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องไปแก้กฎหมายกันอีกเนี่ยฮะถ้าไม่แก้ก็กู้ต่อไม่ได้ในแง่ที่จะกระตุ้นงบประมาณของภาครัฐนะครับ นักเศรษฐศาสตร์อาวุโส ธนาคารโลกประจำประเทศไทยคนนี้ก็เลยบอกเลยนะครับว่านี่แหละมันทำให้ศักยภาพการเติบโตตัวเลข จี ดี พี ของไทยนั้นหดตัวมาตลอด สิบ ปีที่ผ่านมานะครับมาเหลือแค่นี้ สองจุดหก สองจุดเจ็ด ซึ่งในอดีตเราเคยโตถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็โอ้โหถึงถามท่านผู้ชมครับว่าเชื่อหรือไม่เชื่อ เชื่อหรือไม่เชื่อครับเศรษฐกิจไทยปี หกแปด ธนาคารโลกคาดว่าจะโต หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นอย่างนี้จะเป็นเศรษฐกิจที่โตต่ำสุดน้อยที่สุดแย่ที่สุดในรอบ สี่ ปีของประเทศไทยเชื่อหรือไม่เชื่อส่งมานะครับถ้าเชื่อพิมพ์เชื่อนะฮะถ้าไม่เชื่อพิมพ์ไม่เชื่อนะครับส่งมาเลยครับ